ว่าเรียงอะไรครับเนี่ยทายไปเลย การเรียงไม้เข้าสู่ เตาสมาร์ทครับ เราเรียงลายตั้งนะครับ มันจะได้เยอะนะครับเรียงลายตั้ง เรียงลายตั้งจะได้เยอะนะครับ จุดเตาหน้าฝนนะครับ จะมีควันหน่อยเพราะว่าไม้เปียกน้ำ เชื้อเพลิงเราเปียกน้ำ เชื้อเพลิงเปียกน้ำครับ จะมีควันเยอะหน่อย เชื้อเพลิงเปียกน้ำ ไฟไม่แรงสิหรอครับ เชื้อเพลิงเปียกน้ำ จุดได้สองฝั่งเลยนะครับ อีกฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวรอให้ติด ฝั่งนั้นติดก่อนนะครับเดี๋ยวก็จุดอีกฝั่งนี้ จุดเตาใหม่นะครับ ใช้ไม้ท่อนใหญ่ได้ จุดสองฝั่งเลยนะครับ
วันนี้เราจะทำการเปิดเตานอนอีกครั้งหนึ่ง ไม่หมาดแห่ง 80% นี่แหละไม่ได้แห่งร้อย ไม่ดู ผลงานตาสิงเป็นผู้อัด <laughs> โอ้เรียบร้อยขึ้นบางหันเลยล่ะนี่ สวยงามมากค่ะ ท่านสวยงามมาก
ขนาดนี้เปลือกแล้วเนี่ย
นี่ใหม่เบิดแล้วมันมาแห้งแล้ว
นี่เปลือกมันอยู่เนี่ย ออกเริ่มก้อยออก ใหม่ดูวิ่ง
แล้วเรามาดูกันจะ30อัพไหมหรือ30พอดี
ใหม่ทุกท่านนะ เพราะว่าหน้าประตูให้เอาบางๆเขา ถ้าหนาๆเนี่ยถ้าบางๆเขา มีลูกค้าถามมาหลายรายเลยเนี่ย
ที่เราจะ ไปกินช่วย
เพราะว่าถ้าลดขนาดลง มันก็เสียทั้งลูกค้าเสียทั้งเฮาเพราะว่าคันเฮาว่าได้ทานหลายน่ะเฮาขายราคานั่นมันก็ดี เพราะคือการขายแก๊สมันก็ มันส่วน เพราะว่าส่วนขาทอครับ เพราะว่า ของ เริ่ม ท่านคือปริมาณ เดี๋ยว ราคา
ทีมฐานสู้ๆ100ถุงกับ100สอบ แพ็กจนตา แพ็กจนตาดำ งามขนาดไหน หักแค่นี้ละ